ผ้าไหมแพรวาเป็นผ้าไหมที่ขึ้นชื่อของชาวภูไทยกาฬสินธุ์เลยนะ
Oh my god สวยมาก สวยมากมาก
แบบเนี้ยต้องขอออฟฟิศมาประจำที่เมืองไทยแล้วมั้ง
No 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 ของไทยสวยขนาดนี้ ถ้าไอมาทำงานที่นี่ ไอต้องซื้อของจนตัวหมดแน่ๆ
เอ่อ หมายถึงหมดตัวหรือเปล่าคะ
โอ้ยใช่ใช่หมดตัว ไอพูดเผ็ด
พูดผิด
<laughs> นี่รู้ไหม ถ้าสมัยนั้นสมเด็จพระพันปี ไม่ตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ งานศิลปะหัตถกรรมของไทยโดยเฉพาะการทอผ้าไหมคงไม่เป็นที่รู้จักและนิยมแพร่หลายมาจนถึงทุกวันนี้หรอกนะ
โอ้ถ้าเป็นแบบนั้นเสียดายตายเลย ไอเดินทางมาทั่วโลกของแบบนี้ไม่มีที่อื่นแล้วนะ
ฉันอยากเห็น ไปดูกันเถอะ
จังหวัดกาฬสินธุ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
โอ้ย พี่บัวศรีไปส่วนผู้อื่นเถอะ
โอ้ย พี่ว่าแพรวาผืนนี้แม่คำหลาทอได้งามอีหลี
สันบ่ไหวแล้ว ตอนนี้ก็ป่วยเฮ็ดบ่ไหวดอก
เฮ้ย แล้วคำแก้วล่ะ
ไปแล้วเด้ออีแม่
คำแก้วเองสิไปไส
มันสิไปเฮ็ดงานในกรุง อยู่บ้านเฮาทำแต่นาทำแต่ไร่มันบ่พอกิน
เองสิไปเฮ็ดหยัง วิชาความหูทอผ้าแพรวาของแม่เองก็มี แล้วตอนนี้พระราชินีท่านทรงตั้งกลุ่มทอผ้าไหมแพรวาและโครงการศิลปาชีพอยู่กาฬสินธุ์แล้ว คนบ้านเฮาก็ไปเป็นสมาชิกหลายคนอยู่ คันเองเข้าร่วมก็สิมีอาชีพมีรายได้บ่ต้องลำบากไปเฮ็ดงานอยู่หม่องอื่น โอ้ยบ่เอาดอกป้าเฮ็ดไปก็บ่ฮู้สิขายผู้ใด เดี๋ยวนี้บ่มีไผเขาใส่กันแล้ว มันเซยมันบ่โมเดิร์น เอานี่แมวผู้ใดนี่
แก่นแก้ว
โอ้ย เอ็งเบิ่งนี่ก่อนคำแก้ว นี่เป็นแพรวาที่ส่งเข้าประกวดเมื่อปีก่อน การประกวดผ้าไหมมีสุปี เขารอส่งประกวดกันแทบสู่จังหวัด ทั้งมัดหมี่ ขิด หางกะลอก พื้นเรียบ หรือว่าแพรวาของบ้านเฮา คันประกวดชนะ คนทั่วไปก็สิฮู้จักผ้าบ้านเฮาหลายขึ้น ขายได้หลายขึ้น เมื่อเขาเป็นสมาชิกศิลปาชีพ ก็สิมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเก่าหลาย บ่ต้องลำบากจากบ้านไปไส ได้ดูแลพ่อแม่ ท่านมาซอยเฮาได้อีหลี
โอ้ อีแม่ จริงๆ หนูก็บ่อยากไปดอก อยู่บ้านแล้วมีกิน หนูก็อยากอยู่ มันเฮ็ดจังใดหนูลืมไปเบิดแล้ว
ว้าว สีเขียวนี่มันอะไร สวยจังเลย
อืม นี่คือปีกแมลงทับแมลงชนิดหนึ่งของไทย ที่สมเด็จพระพันปีหลวงทรงฟื้นฟูงานปักปีกแมลงทับที่มีมาแต่โบราณ แล้วให้สมาชิกศิลปาชีพมาฝึกทำนี่เป็นตัวอย่างที่ท่านใช้ปักบนชุดโขนน่ะ
Amazing I ไม่เคยเห็นแบบนี้ที่ไหนเลย โอ้ I เต้นตื่น
ตื่นเต้น
อืม <laughs>
วันนี้ได้รู้ว่าสมเด็จพระพันปีได้ทรงก่อตั้งศิลปาชีพ เพื่อช่วยให้ชาวบ้านที่ยากจนให้มีรายได้ มีความเป็นอยู่ที่ดี และยังทรงส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ช่วยอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยโบราณ ให้อยู่คู่ชาติเป็นนานๆ
ยูเนสโกขึ้นทะเบียนให้โขนของไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลกด้วยนะ
โอ้ยโอ้ย
พี่ครับพี่ครับ พี่ทำอะไรกันอยู่เหรอครับ
ก็ฝึกโขนไง
ฝึกโขน จะไปแสดงโขนศิลปาชีพกันหรือเปล่าคะ
ก็เพราะโขนศิลปาชีพเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะสิ ฮึบ
โห